แบบนี้เขาไม่ใช่พระที่มีไว้ประมูลครับแบบนี้เป็นพระนะครับที่ต้องให้คุณรู้จักและนะแบ่งปันกันทีละองค์นะครับไม่ใช่พระที่มีไว้ประมูลครับผม โอ้โห ผู้ยากบางอย่างที่ พระที่เขารู้ราคากันอ่ะ
นี่
ผมซื้อถูกไม่ได้หรอกครับ
ที่ตายแล้วไปไหนเอาถามหาเพื่อน
อ่า ปูเผือกองค์นี้ ผมเก็บไว้ให้พี่ชายสุดที่รักของผมนี่ พี่แจ็คกี้
ไม่ดีหรอ
ครับสิงห์ปูบุญตัวจริงๆก็ไม่ค่อยเจอแล้วครับ นะ เนี่ยนะผมบอกเลยนะพนักงานธนาคารคนหนึ่งอ่ะแขวนอันนี้มาตลอดชีวิตจนได้เป็นผู้จัดการธนาคารอ่ะ เนี่ยเขาไม่รู้ด้วยพระอะไร ใครดวงตก นะใครดวงตกนะ วัดโพเย็นเขาจะให้แขวนอันเนี้ย เนี่ยวัดโพเย็นวัดโพมอนจะให้แขวนอันเนี้ยพิมพ์เนี้ยข้างในถ้าเป็นพิมพ์พระพุทธจะถูกกว่าพิมพ์อันนี้ก็ได้พิมพ์พระยูไล บางคนก็มองเป็นสังกระจาย ทำให้ใหม่ทำให้มันทำไม่ได้หรอกครับ นะถ้าล้างก็ใช้น้ำยาล้างเงินแต่จะทำให้ใหม่เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้แน่นอน อ้าวนี่ นะหลักฮะอ่าภาษาจีนเขาเรียกหลักฮะกับดวงค้ำดวง โอ้โหหลักฮะไม่ได้ครับหลักฮะตัวเปล่ายังสองอันนี้มีทองอันนี้ทองแท้เลี่ยมเดิมจากวัด เนี่ยนี่อันนี้ทองเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับพิมพ์นี้จะแพงกว่าพิมพ์พระพุทธครับ ไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระยูไลจะแพงครับทองยังไม่ได้แล้วพี่อันนี้ทองแท้อันนี้ทองคำแท้ครับ ได้สามพันนะครับได้สามพันเลย พี่เชื่อไหมสามพันเอาไปยังมีกำไรเลยนะ
ใช่
เลี่ยมทองก็เล่นกันอยู่ห้าพันกว่า เนี่ยผมซื้อเนี่ยผมได้เพราะแดงสวยแชมป์มาเนี่ย ผมมองเลยนะว่าหลักฐานเนี่ยทองยังเกินเลยครับแล้วทองเลี่ยมเดิมจากวัดเนี่ยไหมห่วงเขาจะเป็นห่วงลีเนี่ย กลัวนี่ครับ พระแบบนี้ มันไม่ได้ซื้อนะ
เธอเธอคุยกับพี่ปุ๊กให้เรียบร้อยก่อน ไป
พี่ปุ๊ก นะสามพันปิดไปเถอะพี่ที่สอนยังปิดเลยพิมพ์เนี้ยใช้ชีวิตไม่ตกต่ำหลักฮะคือค้ำดวง ใช้แล้วจะไม่มีดวงตกเป็นพระเนี่ยอย่างเงี้ย นะใช้แล้วจะดวงไม่ตกครับ
ถือว่าราคาเป็นค่ะ
ใช้ที่พระเจ็ดสีนะอันนี้สีฟ้าเนี่ย แบ่งปันสุดๆแล้วทองคำแท้ครับ
ใช่ใช่ สวยเนาะ
ทองคำแท้ เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะอันไหนเอาโอเคครับพี่ปุ๊กนะพี่พี่คันที่สอนไม่ว่ากันนะแบ่งพี่ปุ๊กนะครับ ใช่หลักฮะวัดโพเย็น ค้ำดวงคือเจ็ดสีเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยดวงไม่ตกคุ้มทั้งเจ็ดวัน โห
โอเยนหรือโบแมน โอเย
ได้ได้ได้ทั้งสองวัดเขาที่เดียวกันเขาสาขาเดียวกัน